บทที่ สี่สิบแปด เนตรอสูรสุดชั่วร้าย ประมุขนิกายกล้วยไม้แดงแค่นหัวร่ออย่างเย็นชา เสียงหัวร่อเปี่ยมความภาคภูมิลำพองยโสถือดี นางกล่าวเสียงเนิบนาบว่า เซียงกัวหุ้นทิ้ว เราที่สามารถบงการขนนกทองราบวิญญาณบิดาเจ้า ประหัตประหารชาวบูลิมร่วมแนว เพราะพึ่งพาอาศัยวิชามองงัง เนตรอสูรอันพิเศษพิสดารนี้ จนบัดนี้ดวงตานางยังเพ่งมองจ้องหน้าเสียงกัวหุ้นทิ้ว โดยไม่เบียนเบือน ประกายตายิ่งมายิ่งกล้าแข็งขึ้น ประกายตากลับผนึกเป็นอานุภาพอันกล้าแข็ง ควบคุมประสาทความรู้สึกของเสียงกัวหุ้นทิ้ว จนสูญเสียความเป็นตัวของตัวเอง ดวงตาประมุขนิกายกล้วยไม้แดงเริ่มกรอกปิ้งแล้ว กรอกจากซ้ายมาขวามา รวมสองรอบ ดวงตาเสียงกัวหุ้นทิ้วพลันทอประกายพิสดารขึ้นวูบแต่ร่างยังยืนเสื่องซึมเศร้ากับที่ ประมุขนิกายกล้วยไม้แดงยกสองมือขึ้น กรีดนิ้วเรียวงามดุจลำเทียนทั้งสิบคราหนึ่ง จากนั้นลดวูบลง เปลือกตาเสียงกัวหุ้นทิ้วเต้นละลิก ส่งเสียงดังอือเบาๆ มือที่กรีดวาบ เป็นท่วงท่าพลอยห้อยลงแนบกาย ทุกสรรพสิ่งกลับคืนสู่สภาพเดิม แต่เสียงกัวหุ้นทิ้วในปัจจุบัน ผิดแผกจากเมื่อครู่เป็นคนละคน เนตรอสูรที่แฝงอำนาจลี้ลับทำลายสติสำนึกของเสียงกัวหุ้นทิ้วไปสิ้น มิทราบว่าตนเองเป็นผู้ใดกันแน่ เสียงหัวเราะของประมุขนิกายกล้วยไม้แดงกังวานอยู่ทุกอนูของอากาศ ปากกล่าวว่า เซียงกัวหุ้นทิ้วนี่เป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ของเจ้า ยามเมื่อเจ้าสถานตื่นจากความเคลิบเคลิ้มงมงาย จะทราบว่าตนเองกระทำอะไรลงไป เจ้าต้องจมอยู่ท่ามกลางความรวดร้าวทรมาน จิตใจถูกเคี่ยวเข็ญกลัดกร่อนจนอาจแปลเปลี่ยนเป็นวิปลาสฟั่นเฟือนอาจบางทีเจ้าจะเป็นเช่นขนนกทองล่าวิญญาณ เพราะเพื่อหลีกเลี่ยงจากการถูกวิชาเนตรอสูรควบคุมจิตสำนึกกลับทำลายดวงตาตนเองแต่มันเนื่องเพราะถูกมโนธรรมตำหนิติเตียนสำนึกถึงความผิดซึ่งกระทำในตอนที่สูญเสียจิตสำนึกจึงกลับกลายเป็นคนปัญญาอ่อนไปในสำเนียงลี้ลับพิสดารแฝงความภาคภูมิลำพองและยะเยียบอำมหิตในดวงตาที่ตายด้านของเสียงโกหุ่นทิ้วทอประกายวูบวาบแต่กลับปราศจากความเคลื่อนไหวใดๆสีหน้าชุยเปียพลันปรากฏแววสับสนว้าวุ่นขึ้นจิตใจพลุ่งพล่านปั่นป่วนขึ้นมาจากปากคำประมุขนิกายกล้วยไม้แดงนางเริ่มล่วงรู้สภาพจริงที่บิดาพูดพบกำสวนและพวกถูกทำร้ายเสียชีวิตวิจารณ์ตามเหตุผล ผู้สมควรรับโทษทัณฑ์คือประมุขนิกายกล้วยไม้แดงซุ้มเสียงประมุขนิกายกล้วยไม้แดงพลันแปลเปลี่ยนกลับกลายกล่าวอีกว่าเมื่อครู่เจ้ามีใครคิดฆ่าคนหรอกหรือ เราได้หลงเหลือคนให้เจ้าประหารฆ่าฟันแล้วเสียงกัวหุ้นทิ้วพอฟังคำฆ่าดวงตาต้องทอประกายกลาดเกลี้ยวอำมหิตขึ้นประมุขนิกายกล้วยไม้แดงชี้มือไปยังบัณฑิตยากไร้กล่าวว่าคนผู้นั้นเป็นมันไปเถอะด้วยพลังที่เราบรรจุแก่เจ้าจะช่วยให้เจ้าลงมือได้โดยง่ายดายจบคำสะบัดฝ่ามือใส่ร่างบัณฑิตยากไร้คราหนึ่งจากนั้นพลิ้วถอยไปห้าเสีย บัณฑิตยากไร้พอถูกประทับใส่หนึ่งฝ่ามือถึงกับสะท้านทั้งร่างคล้ายเพิ่งตื่นจากความฝันกวาดตาสำรวจมองอย่างเลื่อนลอย ครั้นเมื่อเหลือบเห็นเซียงกัวหุ้นทิ้วถึงกับอุทานดังอากล่าวว่าน้องเซียงกัวท่านมาแล้วหรือมีทันขาดคำเซียงกัวหุ้นทิ้วพลันสืบเท้าตรงเข้าหาสายตาที่เสื่องซึมเศร้าของเซียงกัวหุ้นทิ้วทอประกายเจิดจ้าพิสดารคล้ายแฝงอำนาจสยบขวัญผู้คนอย่างพิสดารใบหน้าอันคมคายตายด้านไร้ความรู้สึกมุมปากประดับด้วยรอยยิ้มอันเยือกเย็นอำมหิตมีคล้ายเป็นบุคลิกของมนุษย์ปุถุชนทั่วไปบัณฑิตยากไร้ต้องร้องโพล่งอย่างแตกตื่นว่าน้องแท้เสียงกัวท่าน เอ่ยถึงตอนนี้ซุ้มเสียงพลันชะงักขาดหายแต่กลางคันประสานสบตากับเสียงกัวหุ้นทิ้วอย่างลืมตัว บัณฑิตยากไร้รู้สึกสติสัมปชัญญะเคลิบเคลิ้ม เลื่อนลอยแขนขาแข็งทื่อชาด้านขึ้นมา ตอนแรกที่มันลอบเร้นเข้านิกายกล้วยไม้แดงบุกขึ้นชั้นบนของห้องหอเผชิญหน้ากับประมุขนิกายกล้วยไม้แดงซึ่งสวมใส่หน้ากากกล้วยไม้ทอง ก็เคยประสบเหตุเช่นนี้มันไหนเลยคาดคิดว่ายามประจันหน้ากับเสียงกัวหุ้นทิ้ว ที่สนิทสนมคุ้นเคยกลับประสบเหตุซ้ำสอง บัณฑิตยากไร้คิดเบือนสายตาจากมาแต่กลับทำไม่ได้พริบตานั้นทั่วทั้งห้องโถงปกคลุมด้วยกลิ่นอายอันลี้ลับชั่วร้ายประการหนึ่งยอดฝีมือในห้องโถงล้วนจับตามองมายังเสียงกัวหุ้นทิ้วและบัณฑิตยากไร้เป็นจุดเดียว เสียงกัวหุ้นทิ้วพลันตวัดแขนขวาขึ้นวูบ ปรากฏพลังภายในขุมหนึ่งกดกระแทกลงเสียงแผ่ร้องดังได้ครึ่งเสียงก็ชะงักขาดหาย บัณฑิตยากไร้หงายร่างล้มลงกับพื้น ดวงตามันเบิกถลนออกนอกเบ้ากระดูกลำคอถูกกระแทกหักสะบั้น ศีรษะห้อยพับมาด้านข้างเพียงหลงเหลือผิวหนังที่ต้นคอชั้นหนึ่งติดกับซากศพสภาพการตายเฉกเช่นกับชนชาวบุลิมที่เสียชีวิตในเงื้อมมือ ขนนกทองล่าวิญญาณเมื่อหนึ่งปีก่อนมิผิดเพี้ยนเซียงกัวหุ้นทิ้วกลับซ้ำรอยเดิมของขนนกทองล่าวิญญาณจริงๆ บุคคลที่สังเวยชีวิตเป็นคนแรกคือบัณฑิตยากไร้ที่มีสติปัญญาหลักแหลมต่อให้บริวารกล้วยไม้แดงมีสันดานโหดเหี้ยมชั่วร้ายปานใด อย่าเมื่อเห็นลักษณะการตายของบัณฑิตยากไร้ยังอดขวัญสั่นวิญญาณสถานไม่ได้เซียงกัวหุ้นทิ้วค่อยๆลดแขนขวาลงแหงนหน้าหัวเราะอย่างคลุ้มคลั่งประมุขนิกายกล้วยไม้แดงเค้นเสียงว่าเซียงกัวหุ้นทิ้วสหายบิดาเจ้าไฉนเสียชีวิตภายใต้ขนนกสีทอง เจ้าคงเข้าใจแล้วกระมัง กล้ามเนื้อบนใบหน้าเซียงกัวหุ้นทิ้วกระตุกเข้าหากันคราหนึ่งคล้ายฉุกใจได้คิดแต่ก็คล้ายเลอะเลือนไม่เข้าใจ นอกจากเซียงกัวหุ้นทิ้วเองมิว่าผู้ใดก็ไม่ร่วงรู้ถึงความรู้สึกภายในของตนเองได้ ในกลุ่มคนที่ชมดูล้วนเห็นสีหน้าเซียงกัวหุ้นทิ้ว ปรากฏริ้วรอยพิสดารขึ้นนั่นคล้ายเป็นแววเจ็บปวดรวดร้าวร้อนรุ่มกังวลและไหวหวั่นพลั่นใจ ประมุขนิกายกล้วยไม้แดงกล่าวอีกว่าเซียงกัวหุ้นทิ้วเราบรรจุพลังพิเศษพิสดารนี้แก่เจ้าก่อนหน้านี้ยังบรรจุแก่บิดาเจ้าแต่บัดนี้บิดาเจ้ากลับกลายเป็นคนไร้ความหมายยังคงทำลายมันไปเถอะ นี่เป็นเรื่องโหดเหี้ยมชั่วร้ายถึงเพียงไหน นางกลับให้เซียงกัวหุ้นทิ้วปลิดชีวิตบิดาผู้บังเกิดเกล้าเซียงกัวหุ้นทิ้วกวาดตาอย่างแช่มช้าคล้ายกำลังสำรวจหาเป้าหมายลงมือประมุขนิกายกล้วยไม้แดงจึงชี้มือมายังขนนกทองล่าวิญญาณกล่าวว่าเป็นมันนั่นเองหากเจ้าลงมือเสร็จสิ้น ฟื้นคืนสติมาจะพบว่าความเจ็บปวดรวดร้าวที่ได้รับลึกซึ้งทรมานถึงเพียงไหนยอดฝีมือทั้งห้องโถงก็คิดไม่ถึงว่าประมุขนิกายกลับดำเนินการเช่นนี้สีหน้าล้วนแปรเปลี่ยนไปแม้แต่นักศึกษาพันพิษที่เคยประทุษร้ายธิดาผู้มีพระคุณยังอดสะท้านใจไม่ได้ชุยเปียพลุ้งพล่านใจยิ่งถึงกับแสดงออกทางสีหน้าอย่างลืมตัว ยามนั้นฝ่ามือข้างหนึ่งพลันทอทาบใส่จุดเทียนจงซึ่งอยู่บริเวณหัวไหล่ของชุยเปียชุยเปียสะท้านใจวูบเปิดหน้าไปยังด้านหลังพอดีประสานศพกับประกายตาอันเย็นเยียบคู่หนึ่ง นั่นเป็นสายตาของนักศึกษาพันพิษนักศึกษาพันพิษคล้ายล่วงรู้ความในใจของนาง จึงชิงสยบนางไว้ทั้งยังสายหน้าเป็นเชิงห้ามปรามคราหนึ่งขณะเดียวกันเสียงโกหุ้นทิ้วที่ถูกเนตรอสูรทำลายสติสำนึกเริ่มสืบเท้าเข้าหาขนนกทองล่าวิญญาณทีละก้าวเห็นแน่ชัดว่า โศกนาฏกรรมอันสะเทือนขวัญต้องอุบัติขึ้นแน่แล้วทันใดแว่วเสียงตวาดดังกึกก้องเงาร่างสายหนึ่งสาดพุ่งออกจากกลุ่มคนอย่างเร่งร้อนเงาร่างนั้นกลับเป็นโกเล้งจื้อโกเล้งจื้อบิดกายกลางอากาศคราหนึ่งและเลี้ยวลงสกัดขวางหน้าเสียงโกหุ้นทิ้วยอดฝีมือสังกัดนิกายกล้วยไม้แดงซึ่งชุมนุมอยู่ในห้องโถงล้วนส่งเสียงอุทานออกมาพวกมันขบคิดไม่เข้าใจว่าโกเล้งจื้อคิดทำอะไรโกเล้งจื้อตวาด เสียงทุ้มหนักว่าเซียงกัวหุ้นทิ้วนั่นเป็นบิดาของท่านท่านไม่อาจลงมือเด็ดขาดเซียงกัวหุ้นทิ้วคล้ายยังมีสติสำนึกหลงเหลืออยู่พอฟังต้องชะงักเท้าลงแต่ทว่าสติสำนึกชั่ววูบคล้ายท่อนไม้ลอยละล่องสู่ท่ามกลางมหาสมุทรชั่วพริบตาก็ถูกละลอกคลื่นท่วมทันบดบังดวงตาทอประกายดุร้ายขึ้นอีกคราประมุขนิกายกล้วยไม้แดงกลับตวาดว่าโกเล้งจื้อเจ้าขวัญกล้าบังอาจนักหรือลืมเลือนกฎระเบียบของนิกายกล้วยไม้แดงแล้วโกเล้งจื้อคล้ายตัดใจอย่างเด็ดเดี่ยวเบือนหน้าไปกล่าวเสียงทุ้มหนักว่ากาจู้เราไม่สามารถตัดใจทนดูโศกนาฏกรรมอันโหดเหี้ยมชั่วร้ายนี้ มิอาจให้ปรากฏออกขัดขวางประมุขนิกายกล้วยไม้แดงทอประกาย อำมหิตวูบเค้นเสียงว่าท่านเมื่อไม่สามารถตัดใจทนดูก็ไม่ต้องชมดูแล้วขาดคำร่างพันพลิ้วปราดเข้าหา สะบัดมือผุดผ่องคลาหนึ่ง สภาวะผ่ามือครานี้ทั้งรวดเร็วว่องไว ทั้งพลิกแพลงพิสดารสุดที่ผู้คนจะหลบเลี่ยงได้ เสียงโครมประสานกับเสียงคลางหนักๆโกเล้งจื้อปลิวละลิ้วไปสามวา พอร่วงฟาดลงกับพื้นต้องกระอักโลหิตเป็นฟูฝอยใบหน้ามันบิดเบี้ยวปั้นยากแต่ยังดิ้นรนลุกขึ้นนั่งกล่าวอย่างลำบากยากเย็นว่าประมุขนิกายกล้วยไม้แดงท่านต้องประสบผลกรรมตามสนองไม่ทันขาดคำพันล้มหงายลงกับพื้นบิดกายอย่างเจ็บปวดรวดร้าวคราหนึ่งก็แน่นิ่งสิ้นใจตาย ประมุขนิกายกล้วยไม้แดงไม่เหลือบแลซากศพมันแม้สักแวบเดียว เบื้อนสายตามายังขนนกทองล่าวิญญาณกล่าวเสียงเย็นเยียบว่าขนนกทองล่าวิญญาณบุตรชายเจ้าเมื่อไม่ลงมือเราจะจัดการกับเจ้าเอง จบคำพุ่งนิ้วชี้นิ้วกลางข้างขวาสกัดใส่จุดซิ่งชังบริเวณคอหอยฝ่ายตรงข้ามขนนกทองล่าวิญญาณสถานเฮือกสุดหวบลงกับพื้นแน่นิ่งไม่เคลื่อนไหวอีก ในที่สุดขนนกทองล่าวิญญาณที่ประสบการณ์เคี่ยวเข็นกลัดกร่อนจากมโนธรรมประจำใจก็จบสิ้นชีวิตโดยไม่ทันแผดร้องครวญครางประมุขนิกายกล้วยไม้แดงกวาดตาผ่านหน้าบริวารนิกายกล้วยไม้แดงในห้องโถงกล่าวเสียงเย็นชาว่าในพวกเจ้ามีผู้ใดไม่เห็นพ้องกับการกระทำของเราให้ลุกขึ้นมาในสายตายอดฝีมือนิกายกล้วยไม้แดง ผู้เป็นประมุขยังคงลี้ลับสุดอย่างคะเนควบคุมจิตใจพวกมันไว้มิว่าผู้ใดก็ไม่กล้ากล่าววาจาดวงตาประมุขนิกายกล้วยไม้แดงคล้ายปรากฏรอยยิ้มอันภาคภูมิขึ้นวูบเมื่อหน้ามายังเสียงกัวหุ้นทิ้วอย่างแช่มช้า ดวงตานางเปล่งประกายสีทอง พิสดารอีกคราสบตากับเสียงกัวหุ้นทิ้วแน่วนิ่งกลอกกลิ้งทีละน้อยเสียงกัวหุ้นทิ้วคล้ายเริ่มเคลื่อนไหวตลอดทั้งร่างสั่นละลิกเล็กน้อยหน้าผากปรากฏหยาดเหงื่อไหลซึมประมุขนิกายกล้วยไม้แดงยกสองมือขึ้นกรีดนิ้วทั้งสิบคราหนึ่ง จากนั้นตวาดเบาๆตบฝ่ามือลงจุดเทียนเล้งบนขม่อมเสียงกัวหุ้นทิ้วเสียงกัวหุ้นทิ้วสถานทั้งร่างรู้สึกเบื้องหน้าสายตาปรากฏดาวทองระยิบระยับส่งเสียงดังอือคราหนึ่งสติสัมปชัญญะฟื้นคืนมาพริบตานั้นดวงตาเสียงกัวหุ้นทิ้วถึงกับเบิกโพลงเปี่ยมประกายแตกตื่นตระหนกคลางแคลงสงสัยที่ปรากฏแก่สายตาคือซากศพของบัณฑิตยากไร้นอนทอดกายอยู่บนพื้นด้วยสภาพอันอเนจอนาถสุดทนดูยังมีบิดาของตนขนนกทองล่าวิญญาณก็แปลเปลี่ยนเป็นซากศพปราศจากลมหายใจซากหนึ่งเสียงกวงหุ้นทิ้วคล้ายฝันร้ายตื่นหนึ่งในสามัญสำนึกของตน คล้ายเคยฆ่าคนมาแต่กลับหวนทบทวนเหตุการณ์ที่ผ่านมาไม่ออกพร้อมกันนั้นบิดาถูกผู้ใดฆ่าทิ้งคบคิดถึงตอนนี้เลือดลมถึงกับพุ่งพล่านละอุตาสาดประกายเกลี้ยวกล่อดอำมหิตร่ำร้องในใจเราต้องล้างแค้นดังนั้นตะเบงเสียงร้องว่า ผู้ใดฆ่าบิดาเรา ประมุขกล้วยไม้แดงกล่าวเสียงเนิบนาบว่าผู้ที่เข่นฆ่าบิดาเจ้าถูกเราสำเร็จโทษแล้วมันคือโกเลียงจื้อเสียงโกหุ้นทิ้วหน้าแปลเปลี่ยนไปคำนึงขึ้นเป็นไปได้อย่างไรโกเลียงจื้อยังต้องปลิดชีวิตบิดาเราเราไฉนจดจำเหตุการณ์ที่ผ่านมาไม่ออกความคิดไม่ทันสิ้นสุดพลันปรากฏเงาร่างสายหนึ่งพุ่งปราดออกจากกลุ่มร้องเสียงเจือแจ้วว่าเสียงกัวหุ้นทิ้วอย่าได้เชื่อนางเสียงกัวหุ้นทิ้วหันขวับไปยังทิศทางต้นเสียงรู้สึกเหนือความคาดหมายอย่างใหญ่หลวงเงาร่างอ่อนแอนกลับเป็นชุยเปีย ชุยเปียพลางกล่าวพุ่งพล่านว่าโกเล้งจื้อหาได้ทำร้ายบิดาท่านหากแต่สังเวยชีวิตพิทักษ์คำคุณธรรมกล้ามเนื้อบนใบหน้านักศึกษาพันพิษกระตุกเข้าหากันตวาดว่าเจ้าหาที่ตายหรือปากคำเช่นนั้นจิตใจกลับบังเกิดเป็นรสชาติสุดบรรยายมันลุ่มหลงรักใคร่ชุยเปียเพราะเพื่อได้ตัวนางมาไม่ทราบทุ่มเทความภาคเพียรพยายามมากมายเท่าใดไหนเลยยินยอมให้ชุยเปียเสียชีวิตในลักษณะนี้ยามนั้นขยับกายวูบคิดถาโถมเข้ามาเพียงมิทราบคิดจัดการชุยเปียหรือคุ้มครองนางแต่ทว่าประมุขนิกายกล้วยไม้แดงยื่นมือออกขวางกันมันไว้กล่าวอย่างช่ำชาว่าชุยตึ้งจู้หัวหน้าตึกแซ่ชุยท่านพุ่งพล่านใจไปแล้วด้วยตำแหน่งของท่านการกระทำเช่นนี้หามีประโยชน์ต่อท่านไม่ ชุยเปียคล้ายตัดสินใจไม่อาลัยชีวิตปิดปากสนิทไม่ตอบคำประมุขนิกายกล้วยไม้แดงกวาดตามมายังเสียงกัวหุ้นทิ้วกล่าวอีกว่าเจ้ามิทราบเหตุการณ์ที่ผ่านมา เราจะท้าความแต่แรกเริ่มบัณฑิตยากไร้เสียชีวิตในเงื้อมมือเจ้าบัดนี้เจ้าสำนึกออกแล้วกระมังเซียงกัวหุ้นทิ้วใจสะท้านจนระลิกตนเองจดจำได้อย่างเลือนลางว่าบัณฑิตยากไร้จบชีวิตในเงื้อมมือของตนเองจริงๆ เซียงกัวหุ้นทิ้วพลันฉุกคิดว่าตนเองกำลังซ้ำรอยเดิมบิดาขนนกทองล่าวิญญาณมาดแม้นกาลเวลาสถานที่และตัวบุคคลผิดแผกแตกต่างแต่สภาวะการของตนเองกับบิดากลับเป็นเช่นเช่นกันมิผิดเพี้ยนปริศนาที่บิดาไฉนควักล้วงดวงตาตนเองนับว่าคลี่คลายกระจ่างแล้วที่แท้ท่านผู้เฒ่าหลีกเลี่ยงจากการถูกเนตรอสูรควบคุมจิตสำนึกกระทำเรื่องที่ฝืนกับมโนธรรมประจำใจจนบัดนี้เสียงกัวหุ้นทิ้วเพิ่งสำนึกว่าคำเตือนภัยของโกเลงจื้อเป็นความสัตย์จริงทุกประการแต่ถ้าว่ารู้สำนึกในตอนนี้นับว่าสายเกินการแล้วประสาทความรู้สึกของเสียงกัวหุ้นทิ้วถูกเคี่ยวเข็นกัดกร่อนจนแทบชาด้านความปวดร้าวทรมานที่ได้รับสุดที่เรือนร่างที่ก่อขึ้นจากเลือดเนื้อจะทนทานรับได้มิน่าเล่าตอนที่ตนเองพบผ่านบิดาในโรงโม่แป้งของสิบมังกรตลบฟ้าดวงตาท่านผู้เฒ่าจึงทอประกายเจิดจ้าพิสดารที่แท้ตอนนั้นบิดาสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองแล้วภายหลังตนเองร่ำร้องเรียกหาคำบิดากระตุ้นให้ขนนกทองล่าวิญญาณบังเกิดความผูกพันทางสายเลือดขึ้นสติสำนึกฟื้นคืนมาชั่ววูบแต่แล้วขนนกทองล่าวิญญาณ บังเกิดความละอายต่อพฤติการที่ได้กระทำ ในตอนถูกเนตรอสูรสยบจิตสำนึกไม่กล้าอยู่สู้หน้ากับบุตรชายจึงสะบัดผละจากไปความภาคภูมิลำพองของประมุขนิกายกล้วยไม้แดงและความเจ็บปวดรวดร้าวเสียงกว่าหุ้นทิ้ว เป็นบุคลิกลักษณะที่ตัดกันอย่างรุนแรงสองประการ ประมุขนิกายกล้วยไม้แดงแค่นหัวร่อเสียงเย็นจะเยียบกล่าวว่าเทพหัตถมินเจ้ารู้สึกเจ็บปวดรวดร้าวใจหรือตอนนี้ท่านคงรู้ซึ้งถึงรสชาติความเจ็บปวดรวดร้าวแล้วกระมังเสียงกัวหุ้นทิ้วหันขวับไปตวาดเสียงเกลี้ยกล่อมากคิดไม่ถึงสตรีเยี่ยงท่านกลับมีสันดานโหดเหี้ยมชั่วร้ายป่านนี้ท่านนับเป็นผู้คนได้หรือประมุขนิกายกล้วยไม้แดงตอบว่านี่เป็นเพียงการเริ่มต้นเท่านั้นเสียงกัวหุ้นทิ้วกล่าวเสียงเกลี้ยกล่อมว่าข้าพเจ้าจะควักดวงตาอันชั่วร้ายและหัวใจของท่านออกมาดูว่าหัวใจท่านเป็นสีใดกันแน่กระแสเสียงคล้ายอสนีบาตฟาดลงสะท้านสะเทือนทั่วทั้งห้องโถงจนสั่นคลอนแคลน ในเสียงตวาดเสียงกัวหุ้นทิ้วพันดีกายโถมปราดเข้าหาประมุขนิกายกล้วยไม้แดงดุจสายฟ้าประมุขนิกายกล้วยไม้แดงแค่นเสียงอย่างเย็นชาผิวถอยไปวาเศษอย่างว่องไวนางปลายตามายังชุยเปียกล่าวอย่างเสียงเย็นชาว่าชุยตึ้งจู้ท่านมิใช่มีความแค้นกับมันหรอกหรือเราจะอนุญาตท่านประกอบความดีความชอบ ลบล้างโทษทัณฑ์รีบลงมือต่อเสียงกัวหุ้นทิ้วเถอะ นางย่อมทราบดีว่าชุยเปียไม่ใช่คู่มือเสียงกัวหุ้นทิวหากชุยเปียโถมเข้าจู่โจมลงมือจริงย่อมต้องประสบเพศภัยถึงแก่ชีวิตจิตเจตนาของนางต้องการให้เสียงกัวหุ้นทิวประหัตประหารสหายตนเองกับมือเสียงกัวหุ้นทิวมิรอให้ชุยเปียส่งเสียงตอบคำพลันกู่ก้องร้องเสียงเกลี้ยกล่อมพุ่งป่าตามติดเข้าหาประมุขนิกายกล้วยไม้แดงระดับความเร็วของท่าร่างครานี้คล้ายนอกเหนือขอบเขตความสามารถของมนุษย์ปุถุชนอย่างสิ้นเชิงแม้แต่ประมุขนิกายกล้วยไม้แดงดวงตาที่ทอประกายตื่นเต้นตระหนกขึ้นวูบแต่แล้วนางพลันตวาดเสียงสดใสตวัดสองมือกรีดนิ้วทั้งสิบเป็นเส้นสายพิสดารดวงตาเปล่งประกายสีทองอีกคราเชียงกวงหุ้นทิวอุทานดังอาร่างที่กลางอากาศชะงักค้างแต่กลางคันนั่นเป็นวิชาเนตรอสูร เซียงกวงหุ้นทิวรู้ถึงความร้ายกาจของวิชานี้แล้วไม่กล้าโถมเข้าหาโดยพลการ เซียงกวงหุ้นทิวเกรงว่าตนเองไม่อาจควบคุมจิตสำนึกต้องตกอยู่ภายใต้อำนาจลี้ลับของฝ่ายตรงข้ามกระทำเรื่องราวโดยไม่รู้สึกตัวดังนั้นใช้ตัวเบาก้าวก้าวเหินนภาถอยปาดมาด้านหลังสองวาเสียงหัวเราะดังขึ้นประมุขนิกายกล้วยไม้แดงหัวเราะดังสดใสยาวนานกล่าวอย่างเหยียดหยามว่าเซียงกัวหุ้นทิวเจ้ามิกล้าประชิดใกล้เราหรือ จบบทที่สี่สิบแปด